ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเฮาไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
เป็นมิตรหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยวิ่งไปแล้วโอ้โหแล้วมีขาเดียวแล้วดูมันกระดอกกระแดกดีทุกคน
น่าดูไม่ค่อยเป็นมิตรเลยทุกคน เราต้องไปเก็บของนะครับมาได้ไงทุกคนทุกคนทุกคนมาได้ไง โอ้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 พี่ไม่ตาย
ทุกคนการหัวเราะแล้วการหัวเราะแล้ว
ตายอยู่ได้อะไรน่าเบื่ออยู่ดีก็ตายอะไรวะ แกล้งโคตรน่ารำคาญใครแกล้งวะอย่าให้รู้
ทุกคนการหัวเราะเอ้าออกเซิร์ฟจริงด้วย
นะ
คลิกเซลมอนซีโร่เซิร์ฟเวอร์ Minecraft โปเกมอนสุดมัน คนเยอะ กิจกรรมเพียบ แถมยังมีไอเทมแฟชั่น โปเกมอนในตำนานและ skin เจ๋งๆ และยังมีระบบน่าสนใจอย่างระบบจัด ranking นี่อย่ามัวแต่ฟังสิ ลองโหลดมาไต่ rank กับเพื่อนๆกัน ลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อยาฮู โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมท่านเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตเอ้ยบ่แม่นนะเราจะมาเฮ็ดคลิปแกล้งแฟนนั่นเองเนาะยูฮูคือทุกคนขอมาหลายหลายนะว่าแบบพี่หวานแกล้งพี่ fretozz หน่อยแกล้งพี่ fretozz หน่อยนั่นนี่นะคะ ก็คือวันนี้หวานจะมาแกล้งแบบว่าทับคิวกันนะคะ แบบทับในการจนหัวร้อนไปเลยแบบตายเกิดตายเกิดตายเกิดอยู่นั่นแหละ แล้วก็หวานนะคะ จะแบบไม่แบบวางน้ำยาล่องหนนะคะว่าแบบมันออกฤทธิ์แบบ ค่อนข้างช้าสำหรับหวานแบบนี้แล้วหวานจะแบบเป็นนกอันนี้แทนนะคะ แบบไว้สอดแนมไงแบบบินผ่านไปผ่านมาการคงไม่สงสัยหรอกมั้ง มั้งนะ มั้งแหละแหละ <laughs> ไม่สงสัยหรอกก็นะคะ ถ้าใครอยากดูคลิปแกล้งเยอะๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้หวานด้วยนะคะ ถ้าอยากให้แกล้งเป็นตัวอะไรหรือว่าช่วยเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์มาบอกนะคะ ไปดูคลิปกันเลยยาฮู
โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้ครับแล้วก็อยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมง
การเข้ามาแล้วนะคะทุกคน
นะครับผมนะครับแล้วก็วันนี้ครับ ที่จะมาทำ challenge ที่คนดูขอมานะครับก็คือ
ว้า อะไรเอ่ย
การที่เราแบบว่า
เราเป็นนกเรา
ห้ามเจอ
ต้องบินเราต้องบิน
มังกรใน Minecraft นะครับถ้าเราเจอมังกรนะครับผมนะเราก็จะแบบว่าเลิกอัดนะครับหรือว่าปิดคลิปแล้วทุกคนนะผมนะว่าแต่ลูกธนูมาจากไหนเนี่ย
เรายิงได้ไหมวะ อุ้ยได้วะ อุ้ยกระตุกว่ะ อุ้ยกระตุกมากเลยอะ
เดี๋ยวนะมี skeleton เหรอ
ยูฮูฮูฮูยูฮูฮูฮ
skeleton อ้าวู แล้วลูกธนูมาจากไหนอะ
โอโอโอ
ป้อมปืนเหรอ เฮ้ย
ยูฮูฮูฮูฉันคือนก
เฮ้ย เดี๋ยว ลูกธนู
ฉันคือนก
เอ้านี่ไงอีกลูก มาจากไหนวะ
ฉันคือนก
โอ้
เราจะ
โอเคผมนะแล้วก็อย่าไปสนใจมันดีกว่าทุกคนนะก็
ยิงแล้วล่อไปกัน
challenge ในวันนี้นะครับ
โหกระตุกมากเลยอะ
คือถ้าเราแบบว่าเจอมังกรแล้วก็แพ้นะครับคือเราห้ามเจอมังกรนะทุกคน
ห้ามเจอมังกรเนาะได
ในโลกนี้คือพี่ได้ล้ง mod มังกรนะครับก็มีมังกรหลายสายพันธุ์เลยนะ
อย่า
ก็ห้ามเจอนะครับ โอเค
ต้น
แล้วมาหาของกันก่อนดีกว่านะทุกคนนะ
อันนี้อ่ะ ใช่ไหม
นี่ก็พี่อยู่ก็อยู่เซิร์ฟคนเดียวแล้วก็นี่กด Tab อยู่แล้วนะ
อันนี้มันไม่ใช่ว่าเป็นมังกรคอมโมโดเอ้ย
เนี่ยที่กำลังกด Tab ดูนะครับ
ไม่ เอาไงอ่ะอีก
มันก็ ไม่มีใครมาเล่นกับพี่นะ อยู่คนเดียว ก็ถ้าไม่เชื่อก็ไม่รู้จะพูดไงนะครับผมมีลูกหนูอีดอก
เอาก่อน เอาไงอ่ะไข่มัน
ของใครก็ไม่รู้นะครับ โอเคเราจะไปบุกบ้านซอมบี้เพื่อเอาของกันนะครับ
มันจะเสกมังกรไงวะเนี่ย แล้วการไปไหนแล้วเนี่ย
มาแล้วครับดาบมา 1อันนะครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไง เราเอาตัว อันนี้มา
เราจะสู้มันได้หรือเปล่าเนี่ย
การไปไหนละเราจะมาแอบวางนะ
โอ้ย โอ้ยสู้ได้ไหมเนี่ย
ชึบ ชึบ สองตัวทุกคน
ยิงกันเองไม่ดีโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ
มันจะเห็นการไหมอ่ะ
โอ้ย
อ้าวเอาตายซะงั้น อุตส่าห์ว่าจะ
โอ้ย
ให้อันนั้นซะหน่อย
เดี๋ยว นั่นอะไรนะ
เรา วางตรงนี้
มันเป็นมิตรหรือเปล่าอ่ะ
วิ่งไปแล้วโอ้โหแล้วมีขาเดียวแล้วดูมันกระดกกระแดกดิทุกคน
หน้าตาดูไม่ค่อยเป็นมิตรเลยทุกคน เราต้องไปเก็บของนะครับตอนนี้
ดูมันกระดุกกระดิกกระดกกระแดก
โอเค โอ้โอ้ยิงทำไมยิงทำไมคะ
วิ่งมาสิ โอ้มันไม่สนใจเนาะ
โอ้โหยิงทำไมคะ
หรือว่ามันตัวใหญ่เกินไปมันก็เลยไม่สนใจ
ยิงทำไมคะ ยิงทำไมคะโอ้ยโอ้ย
ใช่อะใช่แน่
เลิกยิงได้ไหมเนี่ย
สี่ห้าตัวไม่ฆ่าสักตัวเลยเหรอ
โอ้
อะไรวะ
โหทำไมมันเริ่มเข้ามาใกล้แล้วทุก
ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ
เรื่อยๆวะเนี่ย
ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ
ตัวอะไรทุกคนคือพี่จำได้ว่าพี่ไม่ได้ลงมอดไปนะ
ไม่เฟี้ยวเล ย
ตัวอะไรอ่ะหนีลงถ้ำเดี๋ยวขุดไม้เราหนีลงถ้ำดีกว่าทุกคน
ลงไป
นะเราขุดไม้เราหนีลงถ้ำดีกว่านะครับพี่ไม่อยากเจอสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวขนาดนี้นะครับ
ลงไป ลงไป ลงไป
เห็นตัวบนต้นไม้แล้วนะ
ลงไป
ใช่เลยตัวเดียวกันเลยทุกคนนะหนีลงถ้ำก่อนดีกว่า
ไม่ทันละมั้งไอ้ซอมบี้เนี่ยไม่จริงเลยอ่ะ
ตัวเดียวกันเลย
โอ้อะไรวะเนี่ย
โอเคเราขุดหินโอ้รู้สึกจะมืดนะครับรู้สึกว่าฟ้ามัน
เราปล่อยคลิป เปอร์
แบบว่าจะมืดนะครับ เรามาขุดหินแบบว่าทำอุปกรณ์ดีกว่านะครับ
ใส่ลงไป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 ยาฮู
เฮ้ยมาได้ไงทุกคนทุกคนทุกคนมาได้ไง
<laughs> ตายไหมจะตายไหมจะตายไหม
กลัวกลัวทุกคนเฮ้ย มันมาได้ไงอ่ะ
โอ้มันจะตายไหมเนี่ย ลงไปนู่นแล้วอ่ะ โอ้ไม่เฟี้ยวเลย
หนีแป๊บ หนีแป๊บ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 
เดี๋ยวจะวางไว้เยอะๆนะทุกคนแล้วเราจะแบบ จะ
กรีดเป็นแถวเลยทุกคนพี่กรีดเป็นแถวเลยอ่ะ
ขังการไว้ ขังการไว้
หนีก่อนหนีก่อน
ไอ้ไปพ้น ฮึบฮึบฮึบ
โอเคทุกคนพี่กำลังขุดดินหนีนะครับ
ฮึบเดี๋ยวนี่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 
ขุดหินสิ
เราก็จะดึงการมาทุกคน
มันไม่สามารถตามผมมาได้เพราะว่าพี่กำลัง แบบว่าหนีแบบว่า
นี่
โอ้โอ้ โอ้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 พี่ไม่ตาย
<laughs> ไม่ตายเหรอเรียบร้อยทุกคน
เดี๋ยวนะ ทำไมพี่เห็นนกวะเฮ้ยเฮ้ย
นกเหรอ
ตัวอะไททันเนาะเฮ้ย ซอมบี้ไททัน
เดี๋ยวเอานี้ทิ้งก่อนทิ้งก่อน
เอ้ยนกไอ้นกตัวนั้นไงทุกคนที่พี่เห็นน่ะที่มันอยู่ในถ้ำกับผมมันไม่ตายเหรอ
ไม่ตายไง
ว้าวนกน้อยมันหนีทันแต่มันโยกหัวไหมวะไม่รู้อะเฮ้ย เฮ้ย ตัวใหญ่อย่ามายุ่งกับผมนะ เดี๋ยวพี่วิ่งไปเอาของที่หมู่บ้านดีกว่านะครับรู้สึกว่ามันจะมีหมู่บ้านนะ
เราเปลี่ยนมาเอาอันนี้บ้าง
มันจะวิ่งมากินพี่ไหมเนี่ย
มีซอมบี้อะไรบ้างนะ
โอเคไม่ตามมา
เดี๋ยวเราจะแบบค่อยๆแกล้งการก่อนนะทุกคนแล้วเราค่อยแบบว่า
โอ้โหแต่น่ากลัวมากเลยอะ เราวิ่งหนีดีกว่านะครับ
ค่อยไปแบบ
เราจะไม่ยุ่งกับสิ่งที่เป็นอันตรายต่อชีวิตเรานะครับเช่นฮิปโปนะครับผมนะมันกัดนะเนี่ย
ยิงเขา คืออันไหนนะอันนี้หรือว่าอันนี้วะ
อุ้ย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 ขอโทษขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวขอวางก่อน อันนี้
โอ้วิ่งอย่างเร็วทุกคนวิ่งอย่างเร็ว
อ๋ออันนี้โอเค
เฮ้ยเฮ้ยฮิปโปวิ่งโคตรเร็วอ่ะเอ้ย
ไปทุกคน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เราหาบ้านที่มันมีของนะครับบ้านไหนมีของเอ่ย
เอ้ย เออวางอันนี้วางอันนี้
รู้สึกจะไม่มีนะครับผมบ้านนี้ โอเคเราก็ยังไม่เจอมังกรแล้วก็เราก็ชนะได้นะครับอุ้ยอุ้ยมันฟิตเนี่ย
ปึ๊บ
เข้ามาได้ดิ
ปึ๊บ
มันชื่อวัวใบนะใบอะไรสักอย่างอ่ะ วัวใบซอนเหรอเอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยไททันทุกคนเอเลนไอโอ้ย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 
<laughs>
อีธาน วอสเลนบายอีธานใครคืออีธาน
เรียบร้อย เรียบร้อย
อย่ามายุ่งกับกูได้ไหม
เราจะ TP การมาอีกนะทุกคน
ขอร้อง น่ากลัว
ปึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเอเลนเอ้ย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 
เรียบร้อย
วิ่งก่อนวิ่งก่อนโหทุกคนไททันจู่โจมเยอะมากนั่นไททันเอเลนเฮ้ยเฮ้ยอย่ามายุ่งกับ
มันไม่วิ่งตามอ่ะ เอ้ยเอ้ยนั่นไงนั่นไงตามไปตัวหนึ่ง
ผมอย่ามายุ่งกับผม
ตามไปตัวหนึ่งมันตามไปตัวหนึ่ง
ว่ายน้ำนะจ้าโอ้ยโอ้ย
โอ้ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะไม่เป็นไรทุกคนเราจะมาวางดักหน้าการไว้
โอ้ไม่เจ็บเฉย อ๋อไม่มีโหซอมบี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
จะวางดักหน้าไว้
โหเอเลนเฮ้ยอะไรเนี่ยใช่เอเลนไหมเนี่ยโอ้โหใช่ใช่เลยใช่เลยไม่ต้องหันหลังมามอง
<laughs> โอ้มันกระตุกมากเลยอ่ะมันก็เลยเกิดช้ามาก
ไม่ต้องหันหลังมามอง โอ้โหโอ้โห ค้างอ่ะเนี่ยโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
วิ่งก่อนอย่าไปสนใจนะครับ
โอ้วันก็โอ้โหการบอกการกระตุกวันก็กระตุกไม่แพ้กันเลย
ทำไมมันเอาชีวิตรอดยากขึ้นทุกวันเนี่ย
โอ้แล้วทับ
อยากรู้มากเลย
S แบบ Q S O เลยแล้วกัน
มีแรดนอนครับแรดนี่มันทำร้ายอะไรไหมโอ้ทำร้ายคน
วันไม่รู้อ่ะ ไม่ได้อ่ะ
เราจะ แบบว่าไม่อยู่บนบกครับเราจะไปอยู่ในน้ำนะทุกคนนะเราจะไปที่เกาะนู่นกันนะครับ
วันไม่รู้คำสั่งอ่ะ Q S E หรือเปล่า
โอ้โลกนี้ช่างโหด
อ๋อ ใช่จริงๆด้วย
เดี๋ยวนะทำไมผมตายอ่ะ
เอ้ยเอ้ยวันไม่ได้แบบทำให้ของห้ามตกอ่ะทุกคน
เฮ้ย อย่ามายุ่ง น่ากลัว
ลืมชิบหายแล้ว
ทุกคนดูดิเฮ้ยน่ากลัว
อุ้ยแล้วหวันยังไม่เกิดด้วยนะ
น่ากลัวตีแม่งโอ้โหมาตีไกลมากเอ้ยมัน
ไม่ของฉันตก
โอ้โหน่ากลัวมาก โอ้โห monster เต็มไปหมดเลยครับ
โอ้
นี่ก็โอ้โห
วันต้องไปเอาของไหมเนี่ย
มีเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้โหแล้วกูของตกที่ไหนกูยังไม่รู้เลย
เจ้านกช่วยฉันด้วย นกเหยี่ยว
โอ้โห
ไม่ตัวอะไรอ่ะ
มาทุกคนเราจะเริ่มแบบว่าแผนการแบบ
ตัวอะไรวะ
ฆ่าการนะ
ตัว
เดี๋ยวขออันนี้ก่อน
ชะมดเหรอ
ทำดี
ชะมดชะม้อยชายตา
คิว
นี่ครับมาเป็นแฟนกันนะครับเอ้า
ปีโต๊ด ตึบ
ทำไมตายวะ
ดูเขาเกิดดูเขาเกิด
เกมค้างหรืออะไร ไอ้นกตัวนั้นผมว่ามันแปลกๆนะ เอา ดูดิมันไอ้นกตัวนั้นน่ะมันผมเห็นมันตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว อะไรอ่ะ
ทุกคนการหัวร้อนแล้วการหัวร้อนแล้ว
ตายอยู่ได้อะไรวะ
การหัวร้อนการหัวร้อนการหัวร้อน หัวร้อนบอย
ถ้าตายอีกแม่ง จะไม่เล่นแล้วนะ
หัวร้อนบอย
ไม่ยังตายอยู่
เราบินสูงๆดีกว่าการจะได้ไม่เห็นเรา
เล่นก็ยากแล้วยังมาอยู่ดีก็มาตายเฉย
การไม่เห็นเราหรอกถ้าเราอยู่สูงขนาดนี้
อะไรก็ไม่รู้
โอ้แล้ว map ยังไม่โหลดด้วยโอ้ my god
ไม่มีเหรอ มีอยู่ในป่าไม่ใช่เหรอ
โอ้ทุกคน map ไม่โหลดดูความแหลกนี่สิ
โอ้ยหมียืนโอ้ยมันกัดได้อยู่นี่มากัด
เอา
เป็นไรมากเปล่าเป็นไรมากเปล่า
การหายไปแล้ว
เป็นไรมากเปล่าโอเคผมุนะก็
ท กคน วันหลุด
รู้สึกว่าเราจะไว้ใจเจ้านกตัวนั้นได้นะเพราะว่านกตัวนั้นมันไม่บินตามแล้ว
เนี่ยสุดท้ายแล้วก็ตามการทันนะ
เดี๋ยวนะ
ตึ๊ดตึ๊ด
พูดแล้วก็มาเลย นกนี่
ตึ๊ดตึ๊ด
มันอยู่ในมันนกอะไรอะนกเงือกนี่พี่ชอบนะครับนกเงือกคือตอนเด็กพี่ชอบ
ตึ๊ด ตึ๊ด
เป็นคนที่ชอบนกเงือกมากทุกคนนะ เนี่ยจะเป็นนกเงือกครับแต่มันเหมือนเพนกวินเลยทุกคนนะ
ใช่หรอ ชอบนกเงือกเหรอไม่ชอบเราบ้างอ่ะ
เฮ้ยเจ้ามาได้ไงเห็นตามมาแล้วเห็นตามมาเห็น
ทำไมไม่ชอบเราบ้างอ่ะ
แบบเห็นหลายรอบแล้วเวลาตายก็เห็น
ไม่ตาม
เองอ่ะเห็นเจ้า
มาหรอเพราะว่าเราชอบเธอไง
ตัวเล็กเนี่ย
เราชอบเธอไง
จะแกล้งฉันหรือเปล่าเจ้านก
เราชอบเธอไง
หรือว่ามีคนแปลงร่างมา
อ่ะ
กดแท็บแล้วเนี่ย ก็ไม่มีใครนะ
อ่ะฉันเอาให้
แต่ตอนนี้คือซอมบี้กำลังเดินมานะครับแล้วก็นั่นตัวอะไรอ่ะ
อ้าวไม่สนใจอาหารที่เอาให้หน่อยเหรอ ตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
Breaking News เหรอ
ไหนอะตัวอะไรวะ
น่ากลัวจังวะ
ว่าไม่รู้เหมือนกัน
อย่ามาใกล้ๆได้ไหม
ตัวอะไรอะ ตัวอะไรเป็ดหรือเปล่าเป็ดหัวลำโพงหรือเปล่า
โอ้มันยิงพี่แน่อ๋อนกนี่มันโอ้มันให้ขนมปังขอบคุณนะ
อุ้ยอุ้ยตัวอะไรอะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ นี่มี Breaking News ด้วย
อ๋อ
ครับตัวสูงมาก
breaking news จริงด้วย
โอ้ยขอโทษขอโทษ
วางเยอะๆเลยแล้วกัน
ผมมีแม่มดทุกคนแม่มด เดี๋ยว ทำไมมันเยอะขึ้นวะเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยว เจ้านกเจ้ามาช่วยฉันจริงไหมเนี่ยโอ้นกบินในน้ำเวอร์เนี่ยเวอร์เรา
จริง
เอามาเสกเอามาเสกมันเสกไม่หยุดเลย
<laughs> ไม่ได้เสก
โอ้โหทุกคนนกมันเสกมานี่ว่ะชิบเป่งละ
ไม่ได้เสก
แม่มด
ไม่ได้เสก
แม่มดทุกคนแม่มดมันก็เรียกว่าสิ่งมีชีวิตที่อันตรายมากโอ้โห
<laughs>
ไอ้นกเวน รู้แล้วว่าใครเป็นคนแกล้งไอ้นกนี่เอง รู้แล้ว เดี๋ยวจะ คาบดาบไปฆ่าเจ้านกนะทุกคนทุกอย่างมันจะได้จบสักทีผมคิดว่าทุกอย่างเป็นเพราะเจ้านก
ใช่หรอ
ตัวเดียวเลยทุกคนที่แบบ
เราอุตส่าห์เอาของกินให้อะทำไมถึงพูดงี้วะ
ทำให้เราเป็นอย่างเงี้ย ผมว่าเจ้านกต้องแกล้งแน่ๆเลยอะ
การอยู่ไหนวะเนี่ย
แต่ผมไม่รู้ว่าเจ้านกคือกับใครแปลงร่างมา
นู่น
ดูสิมันบินอยู่อ่ะต้องคาบดาบมาฆ่ามัน
ครับเลย
นี่ไงเห็นไหมนี่ไง
ครับเลย
โอ้โหนี่ไง ไม่ตายหรอกในน้ำแล้ว
<laughs>
creeper ระเบิดไม่ตายเห็นไหมพอดีแบบพี่เป็นคนมีความรู้เรื่อง minecraft
โอ้ให้ตายเถอะ
ก็แอบตายอยู่นะในน้ำแล้ว creeper ระเบิดไม่ตายเห็นไหม พอดีแบบพี่เป็นคนมีความรู้เรื่อง minecraft
โอ้ <laughs> ก็แอบตายอยู่นะวอซัน
คือกำลังจะบอกว่ามันก็แอบเจ็บอยู่ <laughs> โอ้โห
<laughs>
มันไม่แล้วจะใส่เดี่ยวไหมใส่เดี่ยวไหมใส่เดี่ยวไหมโอ้มันตีเจ็บอ่ะ
เราเอาไม่ได้ไหมอะ เราก๊อปปี้ไม่ได้เนาะ
เอ้ยอย่ามายุ่ง
มันอยู่ไหนอาการอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่
เมื่อจะเช้าวะเนี่ย
เราทับคิวรัวๆเลยแล้วกันใกล้จะถึงแบบช่วงแบบไคลแม็กซ์แล้ว
โอ้ โอ้เช้าแล้ว โอ้โหต้องรอเช้าก่อนต้องรอเช้า เป็นอะไรวะทำไมมันต้องตายวะเป็นอะไรอ่ะ
ทุกคนเกินหัวร้อนเกินหัวร้อน
รอแบบว่ารอเช้าก่อนครับเราค่อยปิดคลิปนะครับโอ้โห monster เยอะมากมีผีกระทรงผีกระสือสไลดง
หัวร้อนบอย ตื้อ
ผมไม่อ่านละ น่าเบื่ออยู่ดีก็ตายอะไรวะ แกล้งโคตรน่ารำคาญใครแกล้งวะอย่าให้รู้
ทุกคนกันหัวร้อน
นะ
หัวร้อนบอย
ไม่อัดแล้ว
โอ้โอ้โอ้นะโอ้โอ้
ออกเซิร์ฟแม่ง
เอาออกเซิร์ฟจริงด้วย อ้าวก็นะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอตัวไปง้อการก่อนก็ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ก็กด Subscribe ให้หวานด้วยนะคะอยากให้แกล้งตัวอะไรหรือว่าช่วยตัวอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอตัวไปง้อก่อนนะคะ
Já viu rico namorar pobre?